นี่ก็ อนุโมทนาในส่วนเนาะ ศรัทธาผู้ที่นำดิน มาถวายที่วัดนะ เพื่อเตรียมงานก่อเจดีย์ทราย นะทุกท่าน ก็ท่านเบื้องหลังก็ศาลาการประเรียนอเนกประสงค์ ก็เตรียมงานกฐินเอ้ยไม่ใช่ เตรียมงานสงกรานต์เตรียมงานสงกรานต์เตรียมงานสงกรานต์ แล้วก็ได้ดินมาพร้อมนะดินมาพร้อม นะก็ แต่ว่ายังไม่ก่อเจดีย์ทรายนะก่อเจดีย์ทรายก็ ถ้าเป็นไปได้ก็วันวิสาขบูชานะเดือน6นะไม่รู้ว่าจะนานไปหรือไม่ อันนี้ก็ดูไปก่อนเนาะ เกี่ยวกับ ผู้มีจิตศรัทธา นำดินมา ไว้ที่วัดเนาะเพื่อ ร่วมทำบุญ ก็เจดีย์ทรายได้เท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้น นะทุกท่านก็ท่านไหนที่มีจิตศรัทธา ที่จะร่วมบูชาดิน ก่อเจดีย์ทราย ก็ขอเจริญพรนะทุกท่าน ร่วมด้วยช่วยกัน นะก็ หาบุญดูบรรยากาศ การเตรียมงาน บุญ ผ้าป่าสงกรานต์ ในงานบุญประเพณี บุญในงานบุญประจำปีประเพณีสรงน้ำพระ นมัสการหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดเสลานาก๊อกซึ่งจะเกิดขึ้น ในวันที่ 13 เมษายน ถึง 15 เมษายนนี้นะทุกท่าน ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะทุกท่านร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่า คนละ1กองกองละ199 บาท ร่วมกันเป็นเจ้าภาพโรงทาน ร่วมกันเป็นเจ้าภาพโรงทานถวายทาน บริจาคทานสร้างทานบารมีบริจาคอาหารให้พ่อแม่พี่น้องที่มาทำบุญได้อิ่มท้อง อิ่มบุญอุ่นใจได้กุศลแรงนะทุกท่าน ก็ร่วมกันทอดผ้าป่า ตักบาตรประจำวันตักบาตร108ปิดทองพระประธานบูชาดอกไม้ธูปเทียนแห่พระพุทธรูปสรงน้ำแห่ต้นผ้าป่ากันนะทุกท่าน ทุกคน ก็ร่วมบุญร่วมด้วยช่วยกันนะทุกท่าน อันนี้ก็ได้รถนะจากตาสรีโดยไทยเฮง นำดินเนาะมาเพื่อ เตรียมงานบุญก่อเจดีย์ว่าเมื่อมีผู้ศรัทธา บริจาคดินมาเราก็เก็บเอาไว้นะทุกท่าน
ពូរសាកម៉ៃអបងប្អូនប្រុសស្រីមកស្រស់ស្រូបាទរើគ្នា
ดูการประดับ
ថ្ងៃ ព្រះបានយឹតបបោសកើងហើយកូនកន្លះថ្ងៃនេះយឹតបោសកើងហើយបាទកូនកន្លះអបាត់ចាក់ខ្វៃណាត់ទៅ
ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมงานทำบุญผ้าป่าสงกรานต์ การประดับตกแต่งสถานที่เนาะ ก็พระคุณเจ้าก็กำลังประดับผ้าเนาะ ประดับผ้าเพื่อเตรียมบุญวันสงกรานต์วันปีใหม่ของไทย ดังนั้นนะ ก็ขอเรียนเชิญอุโบสถ แล้วก็สร้างสำนักงานเจ้าอาวาส <coughs> ว่าแล้วก็ชมการแข่งขันกีฬาสี่หมู่บ้าน ห้าหมู่บ้านนะทุกท่าน แต่ว่าปัญจมิตร พระคุณเจ้าก็กำลังประดับตกแต่งสถานที่นะ สถานที่ นี่ก็ในส่วนนี้ก็ท่านนะ นี่ก็พระคุณเจ้าก็กำลังจะตระเตรียมเนาะ นี่ก็วันนี้ก็วันที่ 6 แล้วนะ การเตรียมสถานที่ของเราที่วัดเสลานาก๊อกนะ ก็ทำการเตรียมไปเรื่อยๆ เนาะ ไปเรื่อยๆ ในบรรยากาศที่ร้อน แต่ก็ทำงานแบบใจเย็น
ใจเย็น
เพราะว่าอากาศร้อนนะทุกท่าน ในส่วนนี้ก็พาทุกท่านดูชมบรรยากาศการเตรียมสถานที่งานบุญวัดเสลานาก๊อกนะทุกท่าน
วัดเสลานา
แล้วก็ท่านใดที่จะร่วมทำบุญก็ขอเจริญพรนะญาติโยม ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าที่ 13 ถึง 15 เมษายน 2566 นะ